ยอกรวันทากราบอภิวาเทวสถิต จงหนุนนำให้ลูกคิด มุ่งหวังสิ่งใดได้หมายปอง
ครับหนึ่งสองสามสั่งเลย
ขอเป็นท่าแบบสวยๆหน่อยได้ไหมครับพระนาง
ลำอ่ะถ้าลำแล้วรับกันอ่ะ ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มองตากันค่ะมองตากัน มองกล้องใบหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ